จับสลากแบ่งสายฟุตซอลเอเชี่ยนคัพ 2024 คัดเลือกตัวแทนไปแข่งขันฟุตซอลโลก ณ ที่ทำการสำนักงานใหญ่สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ได้มีการจัดพิธีจับสลากศึก AFC ฟุตซอลเอเชี่ยนคัพไทยแลนด์ 2024 หรือฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกฟุตซอลเวิลด์คัพ 2024 ผลการจับสลากแบ่งสายออกมาดังนี้ กลุ่ม A ไทยเจ้าภาพ เวียดนาม เมียนมา จีน กลุ่ม B ประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน ซาอุดิอาระเบีย อิรัก ออสเตรเลีย กลุ่ม C ญี่ปุ่น ทาจิกิสถาน เกาหลีใต้ คีร์กิสถาน กลุ่ม D อิหร่าน คูเวต บาห์เรน อัฟกานิสถาน ซึ่งการแข่งขันฟุตซอลเอเชี่ยนคัพ 2024 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 เมษายนที่ประเทศไทย โดยใช้สนามแข่งสองสนาม คืออินดอร์สเตเดียมหัวหมาก และบางกอกอารีนา โดยสี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นฟุตซอลเวิลด์คัพ 2024 ทันที และในกรณีที่อุซเบกิสถาน ในฐานะเจ้าภาพฟุตซอลโลกผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ทีมที่แพ้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทั้ง 4 ทีม จะได้สิทธิ์ลงเตะในรอบเพลย์ออฟ เพื่อหาอันดับ 5 ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกต่อไป